ลกล่าวกรุงนักระรังทังยาวใย้ยพระเวียงชัยตั้งติดอยู่ทางทิศอีสานปลาซาโทโซพลพิมุลมานวิไลาลานเลระยับปลาดับเพชรที่กำแพงราชจจวังทงั้งแปดทิศผู้ปนปิดแล้วปักบน สเร็จมีเกยเย็นที่ประทับรับสเสด็จสูงสักเจ็ดกับปูราโอลาลึกมีนายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาเรื่องหน้าหนาราชกิจคิดทองซึกมีคนจิดติดประองค์ธนุนึกสำหรับปรึกษาความ เมื่อยามทุกยังมีโรงพยาบาลโปรดปรานตั้งนายแฟทย์ยังเช่นเชืองเรื่องกายคุกมีคนไขลลายป่าซ้ามาชุมชุกเรื่องโรครลุกเบียนรางบ้างยอย,ย่อยยังมีสนามเพอเสนอจอยเรื่องใยห,หน่อยต่าง คิดทรยศปลดเปลืองสับซังให้จับตัวทรงพาไปลงโทษยังมีทานผู้พิพากษาว่าคดีเป็นเนตีบัณฑิตจิตเอียมโอดวินิจใัยโทษทรงตามต้องโทษส่งอกอดพดเชมา คนติดคุกแล้วใจวาบต้องลาบแคดมีนายพลฤทธิไกลใจเสมือเพชรผู้สําเร็จควายทานทานผู้จำเนินหยุดทานเรือประจำเรือมากเรือลอยขี้เรือรายเล่นสลงังลอยอยู่กลางสมุดแต่ละคนมีมือเืออาวุธ ปราพวกถุจริตปิดบังขับมีเครื่องบินไม่น้อยกว่ารอยเครื่องเที่ยวทั่วเมืองรอยเอ็ดสิ้นเรซคซับมีรถควยตายเนื้อเลือจะนับไวสำรับพอค่ะพวกพานิช กวาติดดูวิจิตสงสวรรประดุษจากกลางวันออ